วิธีคาลิเบรตน้ำมันนะครับ ของตู้จ่ายน้ำมันชุดโหลดผ่าน บอร์ดหน้าตู้จ่ายนะครับ วิธีการ คือหนึ่งนะครับ ให้เรากดเซตนะครับผม อ่าพอกดเซตจะขึ้น F แล้วก็ขีดขีดนี้นะครับ ให้เราใส่ ห้า หนึ่งนะครับ พอเราใส่ห้าหนึ่งเสร็จปุ๊บให้เราใส่รหัส รหัสก็คือ ตองหกนะครับหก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  หก หก อ่ะพอใส่เสร็จปุ๊บ จะขึ้นค่าเดิมคือ หนึ่งพัน นะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้น้ำมันออกน้อยลง ให้เราใส่ตัวเลขตรงนี้ให้มากขึ้น แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการให้น้ำมันออกมากกว่าเก่า ให้เราใส่เลขตรงนี้ให้น้อยลงนะครับ สมมติน้ำมันตอนนี้มัน มากเกินไปเราจะให้น้ำมันออกน้อยกว่าเดิม ให้เราใส่มากกว่า หนึ่งพัน นะครับ ก็คือสมมติผมจะใส่เป็น หนึ่งพัน ห้าสิบ นะครับ อย่างนี้ พอเราใส่ค่าใหม่ลงไปนะครับ จะขึ้นบรรทัดนี้ หนึ่งพันห้าสิบ แล้วเราก็มากดที่ confirm อีกทีหนึ่งนะครับ น้ำมันก็จะออกน้อยลงกว่าเก่านะครับ โดยวิธีตั้งเราตั้งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เทสดูว่าได้ตามปริมาณที่เราต้องการหรือเปล่า